สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ GoEmon Channel นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแจกแอป EsFile นะครับ ตามที่เพื่อนๆได้เห็นชื่อคลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ โอเคครับทำไมผมถึงมาแจกแอป EsFile นะครับ ก็เพราะว่าหลังจากนี้ต่อไปผมจะแจก mod เกมโปรเกมอีกเหมือนเดิมแล้วนะครับ โปรเกมนี่ก็คือจะเป็น ในเรื่องของเกมที่ไม่ได้เล่นกับเพื่อนนะครับ เกมที่เล่นคนเดียวนะครับ เป็นตัว mod อะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่เชิงว่าโปรนะ จะเป็น mod เกมอะนะครับ ประมาณนั้นแหละนะครับ อย่าโลกสวย อย่าดราม่า เดี๋ยวกูต่อยหน้าให้ไอ้เย็ดแม่งโอเคครับ ผมก็จะมาแจกแอป EsFile ตัวนี้ เพราะว่าใน Play Store นั้นไม่มีแล้วนะครับ หาดาวน์โหลดได้ยากมากนะครับ ผมก็ไปค้นหาต่างๆ คือหายากมาก ผมก็ได้มาแล้วก็เอามาแชร์ เอามาให้เพื่อนๆได้ดาวน์โหลดกันนะครับเพื่อนๆนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ บอกเลยว่าคลิปนี้ดีสุดๆนะครับ แล้วก็อนาคตต่อไปนะครับ ผมก็จะแจกพวก Last Day On พวกเกมอะไรที่แบบเป็นตัว mod อ่ะ ผมจะแจกแล้วแหละ แล้วเกมส่วนมากเนี่ยที่ผมแจกไปนะครับ มันต้องใช้แอป EsFile ก็คือแอปเนี่ยเป็นตัวช่วยในการแตกไฟล์บ้าง เป็นตัวช่วยในการไปค้นหาในโฟลเดอร์ต่างๆนะครับ คือผมจะใช้แอป EsFile ตัวเนี้ยเป็นหลักนะครับ ถามว่าใช้แอปอื่นได้ไหม ได้ครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจนะ แต่ถ้าคนไหนที่ไม่เข้าใจ แล้วก็อยากทำตามผมเนี่ย ก็แนะนำให้ดาวน์โหลดแอป EsFile ไว้นะครับ เพราะว่าถ้าใช้แอปอื่นแล้วขั้นตอนต่างๆนะเวลาทำนะมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือใช้แอป EsFile เนี่ยดีสุดแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะมาให้ดูว่ามันจะดูอะไรวะ ก็เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วอะก็สำหรับคนใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับว่าแอป EsFile ตัวนี้มันทำอะไรได้นะครับ ก็คือตรงนี้ก็คือหน้าแรกนะครับ พอเพื่อนๆกดเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นความจำเครื่องนะครับ แล้วก็ความจำอันนี้นะครับ ความจำเป็นความจำการ์ดอะนั่นแหละ ความจำการ์ดที่เพื่อนๆใส่โทรศัพท์เข้าไปนะครับ ถ้าโทรศัพท์ใครไม่มีการ์ดมันก็จะมีแค่อันนี้ขึ้นมานะครับ มีขึ้นมาแบบโง่ๆให้อันนึงนะครับ ก็กดเข้าไปครับเพื่อนๆ กดเข้าไป พอกดเข้ามาแล้วมันจะไม่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ สิ่งที่ผมให้เพื่อนๆทำเป็นประจำนะครับ เวลาที่ผมสอนโกงเกมอะไรต่างๆเนี่ย สอนก็คือแจกตัว mod เนี่ย ผมจะให้เพื่อนๆเปลี่ยนมุมมองนะครับ โอเคครับ กดมาที่ดูนะครับ ดูตรงนี้ กดเข้าไปครับ แล้วก็กดมาเลือกรายละเอียดตรงนี้นะครับ รายละเอียดเล็ก เลือกไป นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย มันจะเห็นรายการนะครับ เห็นรายการข้างล่างเห็นไหม เนี่ยรายการเล็กๆข้างล่าง สมมุติว่าแบบนี้เนี่ย มันจะเห็นEsFile นี่นะครับ ก็คือผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้แหละนะครับ จะเห็นเนี่ย 16.15 MB นะครับ เห็นหน่วยความจำด้วยประมาณนั้น ถ้าเป็นแบบเดิม ไม่เห็นครับ จะเป็นแบบนี้มันไม่เห็นนะครับ ผมก็เลยแนะนำให้เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะครับ จะเห็นนะครับ โอเคครับ สำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับเพื่อนๆนะง่ายๆง่ายมากๆ ง่ายกว่านี้ก็ปอกกล้วยแล้วครับอันที่จริงมันก็ไม่ง่ายนะครับเพื่อนๆก็อยากจะให้ดูคลิปนี้ไปเรื่อยๆ จนจบนะครับ ดูให้ละเอียดนะครับ เพราะว่าขั้นตอนในคลิปนี้เนี่ยมันจะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้องเข้า Discord ด้วย โอเคครับสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดนะครับ มันจะมีลิงก์เป็นลิงก์เข้า Discord ใต้คลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดลิงก์เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับผม นี่นะครับเพื่อนๆนะ สมมุติว่าคลิปไอ้ที่คลิปที่ผมดูเนี่ยเป็นคลิปนี้นะครับ สมมุตินะนั่นแหละ ก็มันจะมีลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปเนี้ยประมาณเนี้ยเข้า Discord อะไรประมาณเนี้ย มันจะมีคำนี้อยู่นะครับ แต่อันอื่นเนี่ยอาจจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือไม่เกี่ยวนะ แต่ใต้คลิปเนี้ยใต้คลิปนี้นะครับ มันจะมีคำว่าเข้า Discord แล้วก็กดลิงก์นี้ไปนะครับเพื่อนๆนะ กดเข้าไปเลยนะครับ มันจะมีตรงนี้อยู่ พอเรากดเข้ามาแล้ว มันก็จะนี่ไง ตอบรับคำเชิญกดเข้าไปครับ ตอบรับคำเชิญเข้าไป ถ้าใครยังไม่มี แอป Discord นะครับในมือถือนะ ถ้าใครยังไม่มีก็ให้กดติดตั้งไปนะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวก็จะมาสอนสมัคร เอ้ยสมัครแล้วนี่ว่าผมสมัครแล้ว การสมัครไม่ยากครับ ใช้เบอร์โทรได้นะครับ ใช้เบอร์โทรสมัครได้ ใช้ Gmail ได้นะครับ บอกเลยว่าง่ายมากๆ รอสักครู่ครับ มันกำลังจะเสร็จ นี่ครับ เสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อครับ เข้ามา ก็จะประมาณนี้ อ้าว อะไรอีกวะ อันนี้คือผมมีรหัสอยู่แล้วนะครับ ไม่เอาอันนี้ จะเข้าสู่ระบบอันใหม่ น่าจะเป็นอีเมลอะไรวะเดี๋ยวผมใส่อีเมลก่อนแป๊บหนึ่งขอใส่รหัสผ่านแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ เป็นเบอร์นี่ว่ะ เป็นเบอร์ของผมเป็นเบอร์ 0641938198 นี่ครับ เบอร์นี้ก็จะเป็นเบอร์ donate ของผมเองนะครับ ใครที่อยากจะ donate มาเบอร์นี้ก็ได้นะครับ ประมาณนั้น แต่อย่าโทรมานะ ถ้าโทรมาแล้วผมรับเป็นเสียง FC เป็นเสียงอะไรแบบเนี้ยไม่เกี่ยวกับงานไม่เกี่ยวอะไรเนี่ย บอกเลยว่าผมบล็อกครับ เพิ่มเข้าบัญชีดำเบอร์นั้นเลย เบอร์นั้นจะไม่สามารถติดต่อผมได้อีกนะครับ บอกเลยว่าอย่าโทรมากวนนะครับ โอเคครับ รหัสผ่าน ผมจะเซ็นเซอร์ไว้นะครับ มึงไม่ต้องสะเอะมาดูนะครับ จะเซ็นเซอร์ไว้อยู่แล้ว อะไรวะ อ๋อ นึกว่าจะไม่ได้ ได้อยู่ โอเคครับ เราก็ใส่รหัสผ่านอะไรเรียบร้อย ก็ตอบรับคำเชิญครับ นี่อะไรวะ บันทึกรหัสผ่าน ไม่ดีกว่า อ่ะ ไม่ดีกว่านะ นี่ครับ ก็จะมีข้อความเด้งเข้ามา นี่มี 6 ก็คือเป็นบอทของDiscord ผมเองนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณว่ากดเข้าช่องวิธีรับยศเพื่อรับยศและเพิ่มสิทธิพิเศษให้กับ ID ของคุณ กดเข้าช่องแชทรวม เพื่อพูดคุยและสอบถาม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ครับ เราก็กดมาตรงนี้ครับ กดประมาณนี้ กดมาตรงนี้ แล้วก็มาดูที่รับยศครับ ก็คือพอเพื่อนๆเข้ามาใหม่เนี่ย มันจะยังไม่เห็นที่ดาวน์โหลดนะครับ เห็นไหมมันจะมีเกม mod ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเกม mod ตรงนี้นะครับ แต่มันยังไม่มีที่ดาวน์โหลด หรือว่าเพื่อนๆอยากสงสัยอะไรก็เข้าตรงนี้มา ทักแชทถามได้นะครับถามได้ครับก็คือถ้าเพื่อนๆจะทักแชทถามเนี่ยมันน่าจะให้ใส่เบอร์ด้วยมั้งใช่ไหมวะ ไม่ได้ใส่นี่หว่าบางห้องมันให้ใส่เบอร์ยืนยันด้วยนะครับก็ใส่เบอร์มือถือยืนยันอะไรต่างๆเข้าไปนะครับนี่ครับมันจะยังไม่เห็นที่ดาวน์โหลดที่ดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้แหละครับเกม mod แล้วก็จะมีดาวน์โหลด2อันมั้งอยู่ตรงนี้นะครับโอเคครับถ้าใครอยากดาวน์โหลดได้นะครับมันต้องเป็นยศนะครับมันจะมียศด้วยนะครับเป็นยศ1ดาวขึ้นไปนะครับเนี่ยนี่ครับกดมาที่วิธีรับยศนะครับการสมัครเห็นไหมวิธีรับยศกดเข้าไปครับนี่ครับวิธีรับยศวิธีรับยศ1ดาวนะครับ1บอกชื่ออายุอื่นๆที่ช่องแนะนำตัวช่องแนะนำตัวก็คือช่องนี้ครับนี่เห็นไหมแนะนำตัวนะครับ คือช่องนี้ก็คือบอกชื่ออายุแล้วก็อื่นๆอื่นๆนี่ก็คือหมายถึงผมมาจากคลิป EsFile ครับหรือว่าอะไรก็ได้ที่น้องอยากบอกผม FC พี่มากๆเลยครับอะไรประมาณนี้ก็ได้ครับที่อยากบอกนะครับอื่นๆนะครับแล้วก็กดติดตามและแชร์เพจ Facebook แล้วแคปรูปภาพส่งมายืนยันที่ช่องแนะนำตัวก็คือช่องนี้แหละ ช่องนี้แนะนำตัวคือช่องนี้นะครับ อันที่2กดติดตามและแชร์ช่อง YouTube แล้วแคปรูปภาพส่งมายืนยันที่ช่องแนะนำตัวนะครับแชร์เป็นสาธารณะด้วยนะครับประมาณนี้ก็คือให้เรามาที่โพสต์ต่างๆนี่นะครับมันจะมีลิงก์แชร์อยู่ลิงก์เนี่ยอันนี้คือเพจนะครับเรากดเข้าเพจไปครับกดเข้าเพจไปแบบนี้ มันจะมีให้กดติดตามพอน้องกดติดตามเสร็จแล้วก็แคปภาพหน้าจอนะครับแล้วก็ กดไลค์ก็คือกดติดตามกดไลค์กดแคปภาพหน้าจอมาแล้วก็กดแชร์นะครับกดแชร์เนี่ยกดแชร์ไปพอแชร์เสร็จแล้วนะครับก็กดแคปภาพหน้าจอมาอีกนะครับก็ประมาณนั้น พอแคปภาพหน้าจอมาแล้วอันที่2ครับ YouTube กดเข้าไปที่ช่อง YouTube ครับ นี่ประมาณนี้ครับก็กดแชร์ตรงนี้ครับกดก็คือกดติดตามกดติดตามก่อนนะกดติดตามแล้วก็แคปภาพหน้าจอมานะครับ ตอนแรกมันอาจจะยังไม่ติดตามใช่ไหมเนี่ยกดติดตามแล้วก็แคปภาพหน้าจอมา พอแคปมาเสร็จแล้วก็กดแชร์ครับ กดแชร์ตรงนี้จุด3จุดนี้แล้วก็แชร์ครับแชร์เข้า Facebook เข้าอะไรก็ได้ครับเป็นสาธารณะแล้วก็แคปภาพหน้าจอมานะครับแล้วก็มาส่งนะครับส่งรูปตรงนี้ครับ ตรงที่แนะนำตัวตรงนี้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้นี่สวัสดีครับผมชื่อปอนอายุ25ก็ส่งภาพอะไรมาประมาณ4ภาพนะครับนี่ครับยินดีด้วยคุณได้รับยศนี่ครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับพอเราได้รับยศ1ดาวเนี่ย แล้วเราก็จะมียศ1ดาวนะครับนี่นะครับพอเรามียศ1ดาวแล้วเราก็จะกลายเป็นชื่อตัวสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับพอเรามียศ1ดาวแล้วออกมาครับที่ออกมาดูที่เกมมอดสังเกตนะครับมันจะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมาครับดาวน์โหลดครับ กดเข้าไปครับผม นี่นะครับเข้ามาครับพอกดเข้ามาแล้วก็คือตอนนี้มันจะมีแค่ลิงก์เดียวนะครับเพื่อนๆนะแต่อนาคตเนี่ยมันจะมีลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยเยอะมากนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนนะครับเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับสังเกตวันที่3 กุมภาพันธ์ 2021 นะครับวันที่ตรงนี้นะครับเลื่อนมาถึงตรงนี้แล้วก็อ่านชื่อนะครับ EsFile เวอร์ชัน 4.1.9.9.21 นะครับประมาณนี้แล้วก็กดตรงนี้ดาวน์โหลดไปสำหรับลิงก์นี้นะครับจะดาวน์โหลดยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีโฆษณาขึ้นมาให้กดข้ามให้กดออกอะไรดาวน์โหลดยากแต่ผมก็ลงคลิปสอนดาวน์โหลดไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะผมลงคลิปสอนดาวน์โหลดไปแล้วถ้าใครดาวน์โหลดไม่เป็นก็ไปดูคลิปสอนดาวน์โหลดได้นะครับแต่ถ้าใครอยากได้คลิปแบบว่าไม่อยากให้มันมีโฆษณานะครับอยากได้ลิงก์ที่แบบว่าไม่มีโฆษณาเลยเพื่อนๆต้องมียศ2ดาวขึ้นไปครับเพื่อนๆต้องมียศ2ดาวขึ้นไปและการที่เราจะได้รับยศ2ดาวนั้นมีวิธีครับก็กดมาตรงที่ในหลักวิธีรับยศนี่ครับมาอ่านดูครับอันนี้1ดาวใช่ไหมอันนี้1ดาว อันนี้2ดาวครับวิธีรับยศ2ดาวคุณต้องมียศเป็น1ดาวก่อนค่าสมัคร100บาทนะครับช่องทางการชำระเงินแอดไลน์ ID TM1357 หรือว่าทักแชทไปที่เพจนะครับGoEmon Channel เพจเมื่อกี้นั่นแหละที่เราแชร์ไปครับก็คือไปพี่ครับผมอยากสมัคร2ดาวครับหรือว่าจะ3ดาวก็ได้4ดาวก็ได้หรือว่าเป็นดาว All Star ก็ได้นะครับคือยศสูงสุดนะครับ rate ราคาก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็สิทธิพิเศษนะครับถ้าใครอยากรู้นะครับนี่ครับกดมาตรงที่สิทธิพิเศษตรงนี้ นี่ครับมันก็จะบอกนะครับว่าแต่ละยศเนี่ยมันได้อะไรบ้างไม่มียศนี่ก็จะได้แค่นี้ครับยศ1ดาวได้รับสิทธิพิเศษของยศก่อนหน้านี้ก็คือได้รับสิทธิพิเศษของยศเนี่ยที่ไม่มียศเนี่ยได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็เพิ่มเข้ามานี่ครับสามารถแนบไฟล์ได้ส่งรูปได้ใช้สนทนาเสียงได้นะครับแล้วก็ยศ2ดาวได้รับสิทธิพิเศษของยศก่อนหน้านี้ทั้งหมดก็คือเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือทั้งหมดเนี่ยก็คือได้นะครับนี่ครับได้ก็คือประมาณนี้อ่านดูอ่านเอาเองนะครับโอเคครับพอเราสมัคร2ดาวเสร็จแล้วนะครับแป๊บหนึ่งพอเราสมัคร2ดาวเสร็จแล้วชื่อเราเนี่ยมันจากที่แบบเหลืองๆนิดนึงเนี่ยเป็นเหลืองอ่อนๆเนี่ยมันจะเหลืองเข้มแบบนี้เห็นไหมเนี่ยเหลืองเข้มเหมือนน้องคนนี้นะครับเดี๋ยวผมเพิ่มยศให้ตัวนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง นี่นะครับผมก็เพิ่มยศให้มันแล้วนะครับก็จะเป็น2ดาวนะครับเห็นไหม มันจะเป็น2ดาวตรงนี้นะครับออนไลน์อยู่นะพอเรามียศ2ดาวแล้วนะครับ ก็มาดูตรงที่ game mod เหมือนเดิมนี่ครับ game mod แล้วก็เห็นไหมมันจะมีช่องนี้ขึ้นมาครับเพื่อนๆดาวน์โหลดเนี่ยช่องดาวน์โหลดขึ้นมากดเข้าไปครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นลิงก์ที่แบบว่าไม่มีเรากดเข้าให้ดูก็แล้วกันพอกดเข้าไปเนี่ยมันจะไม่มีโฆษณานะครับจะไม่มีโฆษณาก็คือกดแล้วกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับเพื่อนก็ประมาณนี้ครับจะดาวน์โหลดได้เลยนะครับช่องนี้ก็คือสมัครครั้งเดียวนะครับสมัครครั้งเดียว100บาทใช้ได้ตลอดไปเลยนะครับตลอดชีวิตจนกว่าน้องจะหาไม่ก็คือรหัสที่น้องสมัครก็คือใช้ได้ตลอดไปแล้วถ้าทำผิดกฎโดนแบนอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่รับปากนะครับถ้าโดนแบนหรือว่าทำผิดกฎช่องของเรานะครับคุณอาจจะโดนแบนได้ตอนแรกก็จะตักเตือนก่อนนะครับแต่ถ้าตักเตือนแล้วไม่ฟังก็โดนแบนแล้วถ้าสมัครใหม่เข้ามาใหม่ก็ต้องสมัครใหม่ใช่ไหมก็คือถ้าสมัคร ID เข้ามาใหม่คุณก็ต้องมาสมัครรับยศใหม่เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าคุณประพฤติดีทำดีนะครับสมัครแล้วทำดีเรื่อยๆเนี่ย คุณก็จะอยู่ได้ยาวๆถาวรเลยนะครับ มันจะยุ่งยากแค่ตอนแรกเท่านั้นเองนะครับ ก็คือสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้า Discord ของผมนะครับ ก็จะยุ่งยากนิดนึง เพราะว่ามันต้องเข้า Discord ต้องทำอะไรต่างๆ ให้เสร็จนะครับ แต่พอทำเสร็จแล้วแค่ครั้งเดียวครับ รอบหน้าครับ เวลาที่ผมแจกลิงก์โกงเกมอีก ก็กดมาตรงที่ดาวน์โหลดเลยนะครับ มันก็จะมีลิงก์ต่างๆ ให้ดาวน์โหลดเยอะแยะมากมาย แต่ตอนนี้มีแค่ลิงก์เดียวนะครับ อนาคตก็จะเป็น mod Last Day On นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ตอนนี้มันยังไม่อัปเดต ผมก็เลยยังไม่ลงให้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเนี่ยก็คือสำหรับคนที่สมัครสมาชิกแบบ 100 บาท 2 ดาวขึ้นไปนะครับ ก็จะสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ คือไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องไปกดข้ามโฆษณาอะไรต่างๆ มันจะง่ายมากนะครับ ก็แนะนำให้กดให้สมัครสมาชิกแบบ 2 ดาวดีกว่าครับ ก็คือสมัครครั้งเดียวได้เลยแน่นอน 100%นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากแน่นอนครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็มาแจกก็ไม่เชิงว่าฟรีเท่าไหร่ก็เป็นการโปรโมท Discord ของเราด้วยนะครับ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยอยากสอบถามอะไรก็ถามได้นะครับในแชทรวมแบบเนี้ยเนี่ยถามได้นะครับ เหมือนน้องๆคนเนี้ยนะครับถามได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถามได้รายละเอียดต่างๆ ได้เลยนะครับ ก็คือมาพูดคุยได้ก็จะมีห้องฟังเพลงบ้างดูหนังบ้างนะครับ ก็คือมาเล่นได้ ก็คือเล่นเกมกับผม ถ้าอยากเล่นเกมกับผมก็เข้าห้องเล่นเกมมานะครับ ผมก็จะเพิ่มยศให้ มันจะมีทั้งหมดเนี่ยเป็นยศแบบนี้แหละนะครับ ประมาณนี้โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกัน เอาไว้ใน part หน้านะครับ น่าจะเป็นเกม Last Day On เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นแจก mod อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายแหละ ก็ให้แนะนำเลยเข้ามาดิสก่อนนะครับ เข้าครั้งเดียวจบนะครับ ครั้งเดียวยุ่งยากแค่รอบเดียวจบนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย